ຫວ່ານແຫ ຫວ່ານແຫ ເຂົ້າທ່ຽງ. ໂອ້ຍ ລົງບໍ່ໄດ້ເດີແນວນີ້ <laughs> ພາບບໍ່ງາມແຮງ. <laughs> ເອົາທາງຫຼັງເນາະ. <laughs> ໂອ້ຍ ພາບໂຕບໍ່ໂກແຮງໝໍນີ້ ໃສ່ບິກິນີຢ່າງດີ. <laughs> ໝໍນັ້ນຄືກັນນັ້ນ. ວ້າຍ ຖ່າຍບໍ່ໄດ້ແນວນີ້.
ໂອ້ ນີ້ກວາງລົງເຮັດຫຍັງລະ ຄືບໍ່ຫວ່ານລົງ.
ເອົ້າ <laughs> ພັນຈອມມັນ ໝໍໜຶ່ງໃສ່ບິກິນີ. ເອົ້າ ໝາດຳໝາແດງຕົກນ້ຳລະ. ໄອ້ປໍໂຕ
ຕູດບໍ່ ຕູດບໍ່ ຕູດບໍ່.
ປາເຕັມສາວເດີໂຄໂຕ. ອີຢາ <laughs> ໃສ່ບິກິນີຢ່າງດີ ຫວ່ານແຫ.
ໄປໂຈດປາດິເວີຍ.
ເປັນໃດ ຫາມາເບິ່ງ.
ໂອ້ຍ ເກືອບຕາຍ.
ກໍແລ້ວ ກໍແລ້ວບໍ່ແຕກເດ້ ແຫດັງ ກໍເສດໃໝ່ລະ. ເປັນໃດ ມາຕໍ່ຖ່າຍຫຍັງເດ້ນີ້? ເອົາຕົວໃຫຍ່ແມ່ນບໍ່?
ມາແລ້ວ ໂຍນລົງນີ້ມັນ
ເພາະວ່າເຮົາເຈົ້າ ເຮົາຫວ່ານແຫນີ້ນະ ຈັ່ງເຮົາຈັ່ງບໍ່ເອົາໄປໂຍນລົງສາໃຫ້ເບິດ ເຮົາຊິໂຍນປາຈົນເບິດ. ແລ້ວແນວໃສ່ມາ
ເອົາມາຢູ່.
ອ້າວ ພັນຕໍ່ມຽນແລ້ວບາດນີ້
ສີໄຂ່ແນ່
ແຫລົງສອງດ່າງ ທ່ານໄດ້ພໍໂຕຢູ່.
ໂອ້ຍ ເອົາ
ພາບກູບໍ່ສວຍງາມເລີຍ ໝໍນີ້ລົງໃສ່ບິກິນີສອງຄົນ.
อยากอาบเพื่อนได้เดี๋ยวนี้
นี่
อ่อนแห้ง
เช็คไอ้ส่งต่อใช่ปะ
เอาเบิ้งรอบสอง
มึงบอลหมูถึงแฮง
ปันดะ
รอรถเป็นบ่
รอรถโอ้โหว่ะ
เบิ่งพันต่อ ครับ เราบ่ได้พอโตคือเก่านะ แต่เก่าว่า <laughs> พันดากมุดลงใหม่ล่ะ
มืดเห็นยัง
อุ้ย ไฟแตกสะ งุ่มบ่เดี๋ยวนี้ งุ่มบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ้ย งุ่มปลาหลายบ่ได้งุ่ม
แม่งบ่หลายเว้ย ไปงุ่มไปหอดแน่แล้ว
งุ่มยัง
ห่าวขึ้นมา ปลาเต็มสาอยู่
เต็มสาแล้วบ่ทัน เต็มสาบ่ทันเห็นพอโตอยู่
<laughs>
ว้าย ของมันจะกิน
ถึกจระเม็ดหน่อยมานะ แต่บิกินี่ยังหันหน้ามาอยู่หมอนี่ หันทางหลังมา
ดึงขึ้นมา ดักดึงขึ้นมา แหน่ะ ไปงุ่น งุ่น งุ่มยังอ่ะ
งุ่มแล้วถือใหม่
โอ้ เกาะ
เอาใหม่ออก
โอ้ย ก็ไปเห็นใหม่ไกลๆ บ้านไก่ใหม่อยู่เว้ย
แม่นมีปะ
ต่อใช้ ไปแช็ก อันไหนอะ
โอเค
เป็นไงพานดัก
<laughs> ได้อยู่
ปลาหยังล่ะ
เอาเลยเว้ย เอาไปบาทที่ บาทก็เท้ามา มา ไปใส่กูนะ
ไหนล่ะ
โอ้ย ตามตู้
โอ้ย จะปั้นหน่อยเนาะ
แน่นอน พาลงฟัน
ไปทางปลาปาก นี่อยู่บ่ ปลาปากหน่อย เดี๋ยวก็ตัวใหญ่มัน
ลูกไฟยังดักนะ ลูกไฟยังกิน
ไหนล่ะ สารพัด เหลือตัวหนึ่ง โอ้ย คือตัวใหญ่แท้
โอ้
เอาเด้อตัวหนึ่ง เอาเด้อ
มีใหม่เว้ย
ใหม่ตัว บ่เห็นบ่ใหม่เลย มึงยังเป็นอยู่
แล้วนี่ปลานิลในหันยังวะ
แต่ที่ไป
ตัวใหญ่เอา
แม่งแท้กู
พอกินอยู่ได้ปลานิลจีก็ได้ แต่ว่าเอาวะท้องมันออก วะท้องบ่ต้องต่อเกล็ด
ไอ้ยา
ลงกูมาใส่เลย ได้ดังๆ ว่าทีนี้ปล่อยแล้วบ่ บ่ อันดังบ่ สิไปโอ้ ปลาต้นเดือนดังว่าโยนใส่ซะหน่อย ลม
มีดักลงนี่นะ
ลูกปลาเนาะ เนาะ มันได้บอกใส่นี่เด้อ
มันอยู่ใส่ซะหน่อย
เอาดำท่านได้พอโตอยู่ เบิ่งน้ำมันเนี่ยมันถืกปลาอันนั้นบ่ ถืกที่จาระเม็ดบ่
เอาไปเอาถุงไปใส่นะ
แม่นๆ ตัวละมาใส่ เอาข้าหยากอยู่
อันนี้บ่ใส่นี่ บ่ต้องปล่อยลงน้ำ ไม่ปล่อยใส่ โอ้ ปรากฏไง
ปลาเขียวมรกต หอมก็มี มันปล่อยถิ่มแล้วบ่ เห็นบอกขึ้นมามุมนี่ ก็สบายนะ หางเหลือง
โอ้ มีปานเดียว
เอา
เออ
เอาแต่ตัวใหญ่มันเด้อ ตัวนี้ปลาเนี่ย
ไปแล้ว ตัวนึง จี้บอกว่าแสบไป
เออ เอาตัวนั้นละ จาระเม็ดเอาอยู่บ่ เลือกเอาตัวใหญ่มันติละแม่ ตัวหนึ่งอะ
ว่าไปถอดอยู่บ่เจ้า
บ่ มันบ่มีเนื้อ เนื้อบ่ค่อยหลาย จาระเม็ดเอาสองตัวนี่ สอง เอาตัวนี้ อันโตละโลขึ้นนั่นแหละ เอาใส่ เอาใส่นี่ จะไปปล่อยซาใหม่ อันนี้ ตัวนี้ไปลงซาน่ะ เอาลงซาตัวนั้น
ใส่ตัวใหญ่ตัวนี้
นี่ มุมนี้บ่ นี่มุมตัวนั้น เห็นบ่ ขาตัวนั้น
นี่บ่
ได้ผ่านต่อ นี่ๆ ออกแล้วแม่น
นี่ล่ะ
ตัวนี้เอาเลย
สี่ตัวละ
ตัวนี้เก้านี่ ก็สบาย เอาเลย เอาไปต้ม เขาเฮ้ยใหญ่บ่ เป็นได
เต็มที่
เฮ้อ <laughs> ก็ปากกันบ่ค่อยได้ ก็ตะเพียนมาปาก
เป็นได โทษทาง
เอ้ย ยกโซ่เบิ่ง
อุ้ย ปลาต่อถือกันนั่นบ่
แล้วเอาส่ำนั้นนะ เอาสองตัวพอ ไปทอดเมื่อวานนี่มันบ่มีเนื้อเลย มันติดกระดูกไปเลย
ปลาอะไรหลุดตูด
ยกขึ้นเบิ่ง มีแต่เหยาะบ่ จระเม็ดตัวไหนงามอยู่นำตอนน่ะ จระเม็ดใหญ่อยู่ เอาอีกตัวหนึ่งเด้อล่ะ
มา มา ลอยมาพี้
เอาอีกตัวหนึ่งก็ได้
โอ้โห
เอ้ย พรานดาก ยกโซ่ ยกโซ่ ยกโซ่เบิ่ง
เต็มที่
ป้า มีแต่เหยาะ
กลางเต็มที่
หอมงามแฮง
อยากหน้าปลาจิระเม็ดปิ้งบ่แซ่บเว้ยกู
ทอด เอาไปทอดเขาทาอยู่ แต่ว่าเนื้อบ่มี
พอละ
ปลาปากว่าสิอยากได้ บ่ค่อยได้เนาะปลาปาก
ปลานิลใหญ่มีอยู่เนี่ย ปลานิลใหญ่มีอยู่ บ่แม่น
โอ้ จระเม็ด จระเม็ดคือแน่อยู่
ปล่อยอยู่นี่แหละ
นี่เรียกว่าไฟนี่
โอ้ ว่าหาดีกว่า
โอ้ แต่ใหญ่ขึ้นเลย
รุ่นเท่ามือนะ
ใหญ่กว่านี้ก็สิมีอยู่ แต่มัน บ่ใช่นี่นะ เฮ้ย ปล่อย
ปลาปากมันบ่ค่อยได้
ปล่อยซะนะ โอ้ ปากเว้าเลย บ่ได้เว้า บ่ถึงเลยเด้อ ปล่อยปาก หักเงียก่อน บ่หักเงียก็บ่ได้ ไปแล้ว ปล่อย
แล้วพรานดากบ่ได้โฟโต้
เอาใส่นี่เด้อ
เดี๋ยวโฟโต้พรานดาก ย่า
ได้ว่าอย่างวะ
แค่ทีเนาะ
แล้วบุตรเพชรกินต่อ
ไปติ ถอย มันเข้าเลย มันที่เที่ยง ยังมาขออีกอยู่บ่ หว่านแต่ใส่แต่เหอะ
เอาได้ป่ะ นี่ ปลาจี